สุดยอดนวัตกรรม ระดับดารา Hollywood ในราคา 1,790 บาท แสงแรกกูก็ซื้อแล้วค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะจ๊ะ เรื่องของเรื่องเนี่ยเราหายจากการรีวิว gadget beauty ไปนานมาก วันนี้นะคะนุ่นก็เลยจะมารีวิว gadget beauty อีกแล้ว เรื่องของเรื่องก็คือเสียตังค์แล้วก็อยากให้เพื่อนเพื่อนเนี่ยเสียตังค์เป็นเพื่อน <laughs> แรงวะ แรงมากปะอย่าเพิ่งปิดนะจ๊ะ แล้วก็อย่าเพิ่งเลิก subscribe คือมันไม่ได้เป็นการเสียตังค์โบโบเบ้เบ้ค่ะ คือมันเป็นการเสียตังค์ที่เราเองก็ไต่ตองมาแล้ว เราถึงทำคลิปนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็น LED Beauty Booster Mask นะคะ ซึ่งเหล่าดารา Hollywood เนี่ยเขาฮิตกันมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปที่นุ่นชอบที่สุดนะคะ ก็คือเอมมาสโตน เจสสิก้าอัลบาหรือว่าจะเป็นแบบไฮโซตัวท็อปอย่างเคิร์ทนี่คาเดเชียนก็ใส่ตัวนี้มาแล้ว แต่ว่าราคาเนี่ยไม่ได้แรงเลยนะ จะบอกว่าพอเห็นราคาเนี่ยนุ่นก็รีบซื้อมาป้ายยาทุกคนทันทีนะคะ ก็คือตัวนี้ CBG Device LED Beauty Booster Mask นะคะ ตัวนี้ชื่อยาวมากนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในราคาเพียงแค่พันไปปลาย ซึ่งเราจะมาดูว่าสิ่งนี้จำเป็นไหมต่อชีวิตของสาวๆอย่างพวกเรา ที่นุ่นชอบมากๆเลยก็คือด้านหลังเนี่ยเขาจะมีบอกด้วยว่าแสงสีแดงเนี่ยสว่างความลึกของแสงเนี่ยมันเท่าไหร่นะคะ มีบอกเป็นรายละเอียดนะคะ ครบถ้วนเลย พร้อมถึงยังบอกอีกว่าตัวเจ็ดแสงเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเนี่ยนะคะ ไม่ใช่เกาะเพชรนะจ๊ะ แต่ว่าเป็นหน้ากาก
ตอนเด็กๆก็คือดูจากวงแล้วเห็นเกาะเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเนี่ยเราก็ไม่คิดว่าวันนี้มันจะมาถึงนะคะนวัตกรรมที่เราจะมีหน้ากากเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง
บ้างนะคะ แล้วก็7สีเนี้ยเขาจะมีการช่วยเยียวยาผิวของเราในแต่ละส่วน คือเขาจะมีแสงสีแดงก็คือกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด เร่งขั้นตอนระบบเผาผลาญว่ะ เอ้ยหน้าเดฟหรอ เสริมสร้างคอลลาเจนนะคะ ปรับผิวเต่งตึงไม่หย่อนคล้อย ว้าว แสงแรกกูก็ซื้อแล้วค่ะ สีเขียวนะคะ ปรับสมดุลผิว ปลอบประโลมและผ่อนคลายผิว ลดอาการบวมของผิวว่ะช่วยให้ผิวสดชื่น มีชีวิตชีวานะคะ ส่วนแสงสีฟ้าขจัดแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวอุดตัน ปรับสมดุลสิ่งแวดล้อมของรูขุมขนนะคะ แล้วก็ปรับผิวใสไร้สิวอุดตันด้วยนะคะ ส่วนสีม่วงเนี่ยก็จะเป็นการผสมกันระหว่างสีแดงและสีฟ้านะคะ ช่วยลดรอยดำที่เกิดจากสิว ครั้งแรกบนโลกเลยที่ได้ยินสีนี้ แสงสีฟ้าอมเขียว เพิ่มพลังงานให้เซลล์กระตุ้นระบบการเผาผลาญนะคะ สีส้มช่วยกระตุ้นการแลกเปลี่ยนออกซิเจนระหว่างเซลล์นะคะ ก็คือช่วยลดรอยดำรอยแดงนะคะ ปรับผิวให้เนียนนุ่มอย่างสม่ำเสมอ แสงสีม่วงอ่อนนะคะ ปรับสมดุลร่องแก้มและริ้วรอยให้ดูตื้นขึ้นว่ะสวยครบจบใน 15 นาที สะดวกและปลอดภัย ผลลัพธ์พิสูจน์ได้จริงนะคะ ใช้ได้กับทุกสภาพผิว เหมาะกับผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็สินค้าเนี่ย พอเราซื้อมาแล้ว รับประกัน 1 ปีเต็มนะคะ สุดยอดนวัตกรรม คือไม่รีวิวไม่ได้นะ ไม่ได้เหมือนหน้ากาก face shield นะคะ คือมันดูแข็งแรงทนทานกว่านั้นมาก เหมือนหน้ากากแห่งโลกอนาคตนี่อุ้ยมันก็มองทุกอย่างเห็นตามปกติเลยนะ คือมันดูแบบใช้ชีวิตได้ปกติจริงมาก อันนี้แสงสีเขียว อันนี้แสงสีม่วงวะ ว้าว ว้าว ก็คือครบนะ 7 สี จะบอกว่าความรู้สึกแรกที่ใส่นะคะ เหมือนใส่แว่นตามปกติเลย แต่ว่ามันจะมีน้ำหนักนิดนึงนะคะ ที่จะกดตรงสันจมูกตรงเนี้ย แต่ว่าไม่ถึงกับหนักมากนะคะ รู้สึกว่ากระชับหน้ามากนะคะ เราก็จะนอนจะนั่งอะไรได้หมด ตัวแสงเนี่ยจะไม่ทำอันตรายกับดวงตา เพราะว่าเขาเว้นช่วงบริเวณดวงตาเอาไว้นะคะ แล้วก็ตัวแสงเนี่ยจะเบากว่าแสงเวลาที่เราไปทำบำบัดที่คลินิก เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถใช้ได้ทุกวัน everyday แล้วก็สามารถใช้ได้ต่อเนื่องตามที่เราต้องการเลย อุปกรณ์ในกล่องนะคะ ก็จะมีตัวหน้ากากนะคะ คู่มือการใช้งานค่อนข้างละเอียดอยู่นะ เป็นภาษาไทยด้วยนะ ใช้ง่ายนะคะ แล้วก็สายชาร์จนะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่าสบายมาก เพราะว่านุ่นเคยซื้ออีกตัวหนึ่งของอีกยี่ห้อหนึ่ง เขาจะเป็นไฟแต่ว่ามีแค่2สีก็คือสีแดงกับสีน้ำเงิน แล้วนุ่นรู้สึกว่าตัวนั้นอะจะหนักแล้วก็เป็นพลาสติกทึบไปหมด แล้วเวลาเราลืมตาเนี่ยมันจะแดงแบบมองอะไรไม่เห็นเลย คือมันจะมีช่องนะ แต่ว่าเราจะมองอะไรไม่เห็นเลย เพราะว่าแสงมันอัดเข้าตา แต่ว่าอันเนี้ยสบายมากทุกคน คืออันที่นุ่นเคยซื้อที่ต่างประเทศอะค่ะ มันแพงกว่านี้เยอะ น้ำหนักหนักกว่านี้เยอะ พอเราใช้ได้เท่านี้เท่านี้อะเราต้องไปซื้อไอ้ตัวหัวมาต่อเพิ่ม เราก็เลยรู้สึกว่าไม่สะดวกก็ใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเห็นผลไหมเห็นผลนะคะ ทาครีมแล้วก็ใส่ตัวเนี้ยทิ้งไว้แบบ15 นาทีอะไรอย่างเงี้ย มันช่วยจริงๆทุกคน อย่างน้อยก็เพื่อความสบายใจอะเดี๋ยวนุ่นลองแสงสีฟ้า คือนุ่นชอบสรรพคุณของอันนี้มาก เพราะว่าเขาจะช่วยลดสิว แล้วก็ช่วยลดแบคทีเรียที่อยู่บนผิวนะคะ คือจะบอกว่ามันเป็นสรรพคุณที่แบบดีมาก แล้วก็เวลาที่ทำเนี่ยมันไม่คันไม่แสบไม่แดงเหมือนเวลาที่เราไปทำที่คลินิก บางคลินิกเขาก็ใช้เครื่องที่มันแบบเหมือนทำให้ผิวระคายเคืองมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวเนี้ยจะมีการกดนิดนึงตรงบริเวณนี้นะคะ เนื่องจากว่าตัวแว่นเนี่ยมันต้องรับน้ำหนักทั้งตัวแลบ LED แล้วก็ตัวกรอบแว่นนะคะ แล้วก็ตัวพลาสติกที่แบบไม่ได้กองแกงมากอะทุกคน แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเบานะ นุ่นชอบมากทุกคน คือตัวเนี้ยปลอดภัยนะ หลังจากที่ research นะคะ เขาบอกว่าผ่านมาตรฐานทั้งไทยและเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถซื้อได้จริง แล้วตอนนี้เนี่ยนุ่นอะลองกดใน Shopee ก็มีขายนะคะ เขามี Official Shop ของเขาใน Shopee นะคะ ตัว CBG เนี่ย คือนุ่นอะเคยถามคุณหมอที่คลินิกที่นุ่นแบบไป up หน้าอะไรเงี้ย หมอเขาก็บอกว่าพวกแสง LED อย่างเงี้ยมันช่วยในการบำบัดผิวจริงๆนะ สังเกตไหมเวลาที่เราอะไปทำคลินิกหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันจะบวม หรือว่ามีอักเสบผิวอย่างเงี้ย หมอเขาก็จะเอาโคมแสงสีส้มมาอังเราก็คือลดบวม อันนั้นอะคือมันช่วยได้จริงนะคะ ในคลินิกแพทย์เขาก็ใช้กัน แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะสะดวกสบายมากกว่า เพราะว่าเราใส่หน้ากากปุ๊บเราก็เดินไปไหนมาไหนได้ไง เนี่ย
พี่นุ่นกลับมาเร็ว
เดินไปเดินมาได้ ทำนู่นทำนี่ได้นะคะ เล่นมือถือได้ ซึ่งเราจะรู้สึกว่า 15 นาทีเนี่ยแป๊บเดียวมากๆนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้รู้สึกร้อนรู้สึกแสบอะไรเลยเนาะรู้สึกว่าเอ้ยเราทนได้อีกชั่วโมงหนึ่งเราก็ทนได้อย่างเงี้ย ตัวเครื่องเนี่ย1ครั้งเนี่ยเราใช้งานได้ 30 นาที แต่ว่าจริงๆแล้วเราใช้ครั้งละ 15 นาทีอยู่แล้วไง ชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยเราสามารถใช้ได้ต่อเนื่อง 2 ครั้งตัวแบตอะเนื่องจากว่าเขาต้องทำให้มันแบบน้ำหนักเบาที่สุดอะไรเงี้ย ความจุอาจจะไม่ได้เยอะนะคะ เหมือนกับว่า 1 วันเนี่ยเราสามารถใช้ได้ 15 นาทีก็คือเป็นเวลาที่เขาวิจัยมาแล้วว่ามันเหมาะสมในการใช้ LED บำบัดผิวหน้าของเรา แล้วก็ถ้าสมมติว่าบางคนมีปัญหาหลายๆจุดหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยใช้สลับกันได้ไหมพี่นุ่นได้นะ ใช้ไปเลยเวียนกัน 7 วันก็ได้
วันจันทร์สีเหลือง วันอังคารสีชมพู วันพุธสีเขียว พฤหัสสีม่วง วันศุกร์สีแสด
พูดผิดปะ ผิด <laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาลองทาครีม ลองใช้แบบจริงๆจังๆ ซึ่งจากที่นุ่นดูในคลิปหรือว่ารีวิวใน YouTube อื่นๆนะคะ เขาก็จะให้ใช้วิธีนี้จริงๆ ก็คือให้ทาครีมก่อนหรือให้มาร์กหน้าก่อนนะคะ แล้วค่อยใช้ตัวนี้เพื่อที่ว่าสรรพคุณของครีม หรือว่าส่วนผสมของครีมต่างๆเนี่ย มันจะได้ซึมเข้าผิวไปด้วยนะคะ ในระหว่างที่เราใช้แสงบำบัดแต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวต้องซื้อเพิ่มมาอีกอันหนึ่งแน่เลย ถ้ามีคอนโดมีบ้านอีกหลังเนี่ย กูเอาไว้ทุกหลังอะราคาเนี้ย 1,790 เมื่อวานดูอยู่ใน Shopee มา เราก็จะมาใช้สีแดงอะนะคะว้าสีแดงเนี่ยจะมีสรรพคุณก็คือกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะ เร่งขั้นตอนระบบเผาผลาญนะคะ แล้วก็ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน ปรับผิวให้เต่งตึงไม่หย่อนคล้อยนะ ปังมากสาว ทุกคนอันนี้นุ่นลองปิดไฟให้ดูนะคะ มันจะเห็นแสงชัดขึ้น แต่ว่าระยะในการเว้นตา เวลาที่เราเล่นมือถือหรืออะไรอย่างเงี้ย แสงมันไม่มากวนตาเลยนะคะ ก็คือสามารถใส่เล่นได้ตามปกติ ทุกคนให้มันอยู่ตรงปลายๆจมูกหน่อยนะคะ อย่าให้มันอยู่ตรงสันจมูกเกิน เพราะว่าสักแป๊บหนึ่งมันจะรู้สึกหนักนะคะ ถ้ามันอยู่ตรงสันจมูกเลยอะไรอย่างเงี้ย นุ่นว่ามันสะดวกดีนะคะ สามารถบำรุงไปอ่านหนังสือไปนอนเล่นมือถือไปเพลินๆนะคะ จะทำก่อนนอนก็ได้ หรือว่าจะทำหลังทาครีมตอนเช้าแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปออฟฟิศต่อได้เลยอะไรเงี้ย ก็สะดวกสบายดีนะคะ แค่ 15 นาทีเท่านั้นเองนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ แสงมันก็จะดับไปเองแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะถอดแล้วก็เช็ดเก็บทำความสะอาดนะคะ LED ตรงเนี้ยตัวใสๆอ่ะ เราก็สามารถใช้ทิชชู่เปียกหรือว่าผ้าชุบน้ำเช็ดนะคะ แล้วก็เอาผ้าแห้งเช็ดตามอีกทีหนึ่ง ก็เช็ดได้ตามปกติเลย ละอองน้ำอะไรอย่างเงี้ยโดนได้ แต่ว่าแบบเอาไปแช่น้ำก็สดีนะคะ พบกันใหม่เครื่องใหม่ โอเค เสร็จแล้วเราก็เก็บใส่กล่องได้ตามปกติเลย รู้สึกว่าเป็นการบำรุงที่สบายที่สุดแล้วอะตั้งแต่เคยทำมา เพราะว่าบางทีแบบใส่หน้ากากใส่อะไรพวกเนี้ยมันก็จะแบบเล่นมือถือไม่ได้ แต่พออันเนี้ยเล่นมือถือได้มันก็ชิลเลยนะคะ
นี่ทุกคนกลับมาบ้านนะคะ ก่อนนอนเราทาครีมไปแล้วใช่ไหม เราก็จะใช้ตัว CBG นะคะทำงานมาหนักมากทั้งวันนะ แต่งหน้าตั้งแต่ 10 โมงนะคะ ถ่ายคลิปถ่ายรูป ถ่ายอัลบั้มนะคะ แล้วก็ไปไลฟ์อีกนะ เหนื่อยมากทั้งวันทั้งแสง ทั้งลมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้นุ่นก็เลยเลือกแสงสีเขียวนะ เพราะว่าตัวแสงสีเขียวเนี่ยจะช่วยปรับสมดุลผิวนะคะ ปลอบประโลมผิวฟื้นฟูผิว ลดอาการบวมนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวสดชื่นมีชีวิตชีวานะ ก็จะเป็นแสงสวยๆแบบนี้เลยเหมือนใส่ฟิลเตอร์ IG ทุกคน ที่สำคัญเนี่ยก็คือใส่สบายมาก พอ 15 นาทีมันก็จะตัดไปเองใช่ไหม เราก็ทำอย่างอื่นได้นะคะ อ่านหนังสือจะให้ดูหนังสือตอนนี้ที่นุ่นอ่านอยู่นะคะ ก็คือกินกบตัวนั้นซะ จริงๆยังอ่านไม่จบนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็พอจะเดาได้ว่ามันเป็นการแบบฝึกการทำสิ่งที่ไม่ชอบ เพื่อที่มันจะได้ลดการวุ่นวายใจ เช่น สมมติว่าเราไม่ชอบสิ่งนู้นสิ่งนี้ ก็เปรียบมันว่าเป็นกบ แล้วก็พยายามที่จะกินกบตัวนั้นเข้าไปนะคะ เราจะได้ลดความจุกจิกกวนใจ ลดความขี้เกียจ ลดความกังวล แล้วก็ทำบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากทำได้เต็มที่ ไม่ต้องมาคอยกังวลกับอะไรที่ไม่ชอบ แล้วมันกวนใจเราอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีเหมือนกันนะ เป็นการแบบฝึกตัวเองให้จัดสรรเวลาได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครแบบชอบอะไรอย่างนี้ก็ลองหาอ่านกันดูนะคะ นี่กินกบตัวนั้นซะ ก็วันนี้ก็ใส่แล้วก็นอนอ่านหนังสือชิลๆนะคะ
ทุกคนพอหมดไฟแล้วนะคะ เราก็เอาไปชาร์จ 1 ครั้งเต็มเนี่ยใช้ได้ 2 ครั้งนะคะ ก็คือประมาณครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะคะ ง่ายมากๆเลยนี่รูชาร์จเขาจะมีสายชาร์จให้นะคะ สามารถใช้กับ power bank ก็ได้ หรือว่าชาร์จกับหัวปลั๊กก็ได้นะคะ ง่ายมาก
ทุกคนให้ดูหน้าสดนะคะ หลังจากที่ใช้ CBG มา 2 อาทิตย์นะ นี่ ก็คือผิวละเอียด แล้วก็แบบมันมีออร่าขึ้นอะวันนี้ก็จะใช้อีกนะคะเริ่ม โอเค ก็วันนี้ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะใช้ต่อไปทุกคนมันใช้ง่ายมากเลยแบบข้อเสียนิดเดียว จมูกมันจะเป็นรอย เพราะว่าตัวหน้ากากเนี่ย คือเขาทำมาน้ำหนักเบาสุดแล้วแหละ แต่ว่ามันก็ยังเบาไม่พอ มันไม่ใช่แว่นแบบสายตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็ใช้มาประมาณ3วีคนะ เห็นผลไหม จะบอกว่าใช้เถอะ มันก็จะแบบให้ความรู้สึกแบบรับครีมเข้าไปได้เยอะกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ
โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่าราคาไม่แรง ทุกคนสามารถจับต้องได้อะไม่ใช่แบบเครื่องละเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็คือไม่แนะนำนะคะ แต่ว่าถ้าตัวเนี้ย 1,790 บาท แล้วได้ขนาดนี้นะจ๊ะ แล้วก็ใช้งานง่ายนะคะ พกพาสะดวกแบบนี้นะคะ ก็มีติดบ้านกันไว้สักคนละเครื่องก็ไม่เสียหายนะ แล้วก็มีรับประกัน 1 ปีด้วยนะคะสำหรับตัวเครื่องเนาะ ส่วนตัวนุ่นก็จะลองต่อเนื่องไปอีกแน่นอน 1,790 เราไม่ใช้ครั้งเดียวหรอกค่ะเนาะ เราก็ต้องใช้ให้คุ้มหน่อยนะคะ ส่วนตัวนะนุ่นให้ 9 เต็ม 10 นะ ทั้งเรื่องราคาวัสดุในการผลิตสิ่งนี้ขึ้นมานุ่นรู้สึกว่ามันไม่หนักมาก ใช้งานสะดวก ใช้งานได้จริง แล้วก็แสงไม่กวนตาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสามารถใส่ไว้ 15 นาทีได้จริงแบบไม่ต้องใช้ความอดทนอะไรมากมาย แต่ว่านุ่นหัก 1 คะแนนให้น้ำหนักตัวแว่น ที่เขาคงสามารถทำได้เบาที่สุดเท่านี้แหละ อาจจะต้องแบบคอยเลื่อนให้มันมาอยู่ตรงปลายจมูกนิดนึง เพื่อที่ว่าน้ำหนักมันจะได้ไม่ไปทิ้งตรงนี้มากเกิน แล้วมันจะแบบมีความกดทับนิดนึงนะคะ แค่นี้ตัวนี้ใช้ต่อแน่นอน ไม่ผิดหวังในการที่เราอะตำมารีวิวให้ทุกคนดูสำหรับตัว CBG Device LED Beauty Booster Mask ตัวนี้นะคะ ก็ใครสนใจนะสามารถไปดูรีวิวอื่นๆ เป็นการประกอบการตัดสินใจได้ไม่ต้องเชื่อนุ่นทั้ง 100% อะไรอย่างเงี้ยนุ่นบอกว่าดีรีบตำมาอะไรอย่างเงี้ยส่วนใครที่สนใจเดี๋ยวนุ่นจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้นะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อของตัว CBG เนาะประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ไปหาซื้อกันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย